ก็ว้าวุ่นกันเลยนะทีนี้ พอโทนี่จาถามประโยคแรกแล้วนะครับ ที่เจอครูหนึ่งในครั้งแรกนะครับ ที่ครูหนึ่งมาสอนนะครับ ก็ เราก็ ทำความเข้าใจนะครับ เราบอกวิธีการนะครับว่า เออลังกาหลังเนี่ย มันต้องทำยังไงเป้าหมายของลังกาหลังคืออะไรนะครับ แล้วก็ บอกวิธีการนะครับแล้วบอกเทคนิคนะครับเทคนิคของการสอนลังกาหลังเนี่ยมันจะมีคนทำเป็นแล้วกับคนที่ยังไม่เป็นเราก็บอกเทคนิคสำหรับโทนี่จาว่าเออเนี่ยสำหรับโทนี่จานี่ทำเป็นแล้วให้ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้โทนี่จาเนี่ยทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ ปรากฏว่านะครับ พอบอกเสร็จปุ๊บนะ ด้วยความที่คุณหนึ่งมีประสบการณ์ในตรงนี้ใช่ไหมก็รู้แล้วแหละครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พอบอกเสร็จปุ๊บคุณหนึ่งก็ไปอยู่ใกล้ๆเขานะครับ ให้เขาทำลังกาหลัง แล้วก็ โดยไม่บอกให้เขารู้นะครับ ว่าทำไมต้องอยู่ใกล้ แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกเขาไปก่อน พอเขากระโดดนะครับ กระโดดทำการหลัง วู้นะครับ จุ๊บ หงายหงายครับ เหมือนมันเกินมันล้นขึ้นมาครับ บอกเออ เขาทำปกตินะครับ แต่เขาทำตามเทคนิค ที่ครูหนึ่งบอกนะครับ ปรากฏว่า มันล้นมันเกิน เพราะว่า เทคนิคของครูหนึ่งนะส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เทคนิคใช้ เทคนิคมากกว่าวิธีการใช้เทคนิคมากกว่าใช้แรงนะครับ แต่ ตัวของโทนี่จาเนี่ย ด้วยความเคยชินนะครับ ที่ฝึกมานะครับ ก็ได้ใช้แรงนะครับ ใช้แรงมากกว่า พอมาทำเทคนิค ที่ครูหนึ่งสอนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แรง <laughs> มันก็ลูกเกินครับ เกินหงายหลังกลายเป็นรอบที่สองหรือหงายหลัง หัวฟาดพื้นครูหนึ่งก็เลยเอามือไปรองไว้นะครับ ไม่ให้เขาล้มนะครับ นั่นก็คือประสบการณ์ที่ เจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้สอนการหลังเทคนิคการหลังให้กับโทนี่จานะครับสำหรับ ใครที่สนใจอยากจะรู้ว่า เทคนิคการหลังที่ครูหนึ่งสอนให้โทนี่จานั้นนะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามครูหนึ่งไว้นะครับ แล้วก็ สนใจไปเรียนกับครูหนึ่งได้นะครับ